สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับผมวันนี้เราจะพามาตับเกลียวนะครับทำเกลียวท้องอ่างนะครับ คันนี้ก็เป็น Yamaha Grand Filano นะครับผมคันนี้ลูกค้าก็ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับผม ปรากฏว่าน้ำมันเครื่องเยิ้มบริเวณ ตัว ที่ถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมเช็คดูแล้วว่า เขาหมุนแน่นเกินไปนะครับนี่นะครับเกลียวอลูมิเนียมนะครับ จะหลุดออกมาแบบนี้นะครับผม หลุดออกมาจาก ด้านในเครื่องนะครับเพราะว่า เรามีการขันแน่นเกินไปนะครับทำให้เกลียวด้านในมันหลวมนะครับผมมันหวานนะครับ น้ำมันมันก็รั่วซึมเพราะว่าตัวนี้มัน เวลาเราขันเข้าไปมันจะไม่แน่นนะครับผม ขันแน่นยังไงมันก็หมุนตามนะครับผมหมุนไปเรื่อยนะครับผม นี่ครับตัวท้องอ่าง น็อตท้องอ่างตัวนี้นะครับผม เดี๋ยวผมขันน็อตเข้าให้ดูนะครับผม มันรูดยังไงนะครับ นี่นะครับเกลียวมันขันจำแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังหมุนได้แบบนี้นะครับผม หมุนไม่แน่นสักทีนะครับผม หมุนยังไงก็ไม่แน่นนะครับ คราวนี้เราไปเติมน้ำมันเครื่องมันก็หยดนะครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเปลี่ยนไซส์น็อตให้ใหม่นะครับผม เอาเป็นไซส์1นะครับผม นี่ครับตัวนี้เป็นไซส์ standard นะครับ ไซส์1ก็จะเป็น ใหญ่ขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับผม ดอกตาบนะครับผม ดอกตาบก็จะเป็นหาซื้อได้ง่ายตามท้องตลาดนะครับผม เป็น จะมีเบอร์อยู่นะครับแต่ว่าตัวหนังสือมันเล็กมากนะครับผม เดี๋ยวผมอ่านเบอร์ให้ดูนะครับ เป็นเบอร์13 1.5นะครับผม นี่วิธีตาเกลียวนะครับ เราก็ ไม่ต้องไปคว้านมันนะเพราะว่ามันตัวนี้มันจะพอดีกันเลยนะครับกับน็อตที่มันหวานนะครับผม ครับเราก็เล็งให้ตรงนะครับผม อย่าให้เบี้ยวนะครับถ้าเบี้ยวมัน เวลาเราขัน ใส่น็อตแล้วมันจะไม่ตรงนะครับผม ก็ใช้ประแจเบอร์8นะครับผม ขันในเจ้าตัวล่างนะครับ นี่นะครับค่อยๆขันเข้าไปนะครับผม พยายามเล็งให้ตรงนะครับ ขี้เกลียวก็จะไหลออกมา แบบนี้นะครับผม นี่นะขี้เกลียวมัน ตาบง่ายเพราะว่ามันเป็นอลูมิเนียมนะครับผม ครับสามารถทำเองก็ได้นะครับผม นี่นะครับขี้เกลียวก็จะออกมาแบบนี้นะครับ ตัวนี้เราก็ ลงทุนไม่เยอะนะครับขอแต่เรามีดอกตามนะครับผม ดอกตามผมซื้อมาก็ ตัวนึงก็100 กว่าบาทนะครับผม ครับขันก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับผม แล้วเราก็คลายออกนะครับ นี่นะครับคลายออกมาแล้วก็ คราวนี้เราก็จะมาล้างนะครับเอาน้ำมันเครื่องเก่านะครับ เทลงไปให้มันไหลออกมารูนี้เพื่อจะล้างพวก เศษอลูมิเนียมนะครับที่มันตกค้างอยู่ด้านในนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมเอาน้ำมันมาเติมล้างก่อนนะครับ ค่อยใส่เจ้าสกรูตัวนี้เข้าไปใหม่นะครับผม เดี๋ยวถ้าใส่ไปเดี๋ยว เศษจะเข้าไปอยู่ในเครื่องเดี๋ยว เครื่องเราก็จะมีปัญหาได้นะครับ ครับเทน้ำมันเครื่อง ลงไปล้างก่อนนะครับผม ครับเดี๋ยวมันก็จะไหลลงมาตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอา เอียงรถมา นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับไหลลงมาแล้วนะครับ โอเคครับผม ครับผมล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมขี้เหล็กก็ออกกองมาบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ด้านในถาดน้ำมันเครื่องนะครับผม นี่นะครับเราก็เตรียมสกรูน็อตนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับแล้วก็เช็ดหน้าแป้นให้เรียบนะครับ อย่าลืมใส่แหวนด้วยนะครับ เป็นแหวนอลูมิเนียมนะครับผม ถ้ามันไม่อยู่หรือว่ามันซึมก็ เสริมด้วย เทปพันเกลียวอีกชั้นหนึ่งก็ดีนะครับผม เพื่อความ แน่นอนนะครับ ก็หมุนเข้าไปครับ ตัวนี้หัวเราก็จะเปลี่ยนเป็นเบอร์17นะครับ จากที่ของแท้มันจะเป็นเบอร์12นะครับผมนี่ เป็นเบอร์17ครับ ครับผมก็โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็ ให้หมุนพอประมาณนะครับตึงๆมือนะครับอย่าแน่นเกินไปอย่าใช้กำลังมากนะครับเพราะว่า ถ้าตัวนี้มันหวานแล้วมันก็จะมีอีกไซส์หนึ่งนะครับผม ไซส์2นะครับผมไซส์2ก็หมดแล้วนะครับไม่มีไซส์ต่อไปเพราะว่าเครื่องยนต์เรามันก็จะทะลุแล้วนะครับคราวนี้ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม